โอเค ก็คนที่ชื่อว่าไม่น่าฟังกันด้วยนะครับผม ก็วันนี้กับผมเองเบเทอร์ฮิเดนนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม Honor of King กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้เราก็มาอยู่กับตัวละครนั่นคือ Allain นั่นเองครับผม แหมอันนี้เป็น Allain ของ HOK แล้วนะครับผม คือ ก็เห็นว่ามันเข้ามาในเกมผมก็เลยเอามาเล่นอะไรกันซึ่งมันเข้ามานานแล้วล่ะ อันนี้คือ skin ของ เจ้า Allain นะครับผม main ที่ผมเป็นอยู่ใน RoV นะครับผมตอนนี้มัน HOK ซึ่ง เดี๋ยวขออธิบายเกี่ยวกับตัวละคร Allain อย่างหนึ่งครับผมก็คือ Allain เหมือนเกือบอะไรทุกอย่างแบบเกือบ 100% แต่ว่ามีอย่างบางสิ่งที่ Allain ไม่เหมือนนะผมเช่น ความเร็วในการโจมตีใน RoV ครับผม Allain ผมจะตีถือว่ารัวและเร็วมาก แต่ใน HOK นั้นคือจะตีแบบชึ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 บแล้วก็ฟึบอย่างเงี้ยคือ มันช้ากว่า RoV ครับผม ซึ่งก็เลยไม่ทำให้ไม่สามารถเก็บ stack ได้เร็วเหมือน RoV นะครับผม แล้วก็ skill 2ผม ซึ่งถ้าจะตีเร็วได้ผมก็คือใช้ skill 2ผมจะเหมือนเป็น passive นะครับผม ซึ่งหากใช้ skill 2แล้ว Allain จะตีเร็วขึ้นนะครับ ผม
Welcome to Honor of Kings.
บ่าดู กัน
Enemy minions will arrive in 5 seconds.
อันนี้ผมใช้เซตของผมดีกว่าผมเคยใช้เซตอันหนึ่งของ
All forces, move out!
อันหนึ่ง HOK แล้ว ซึ่ง ผมใช้ไม่ได้ทันอะเอาจริงผมใช้เซตของอันดับหนึ่งที่ผมกากเลย เดี๋ยวขึ้นให้ดู เนี่ย นี่ ขึ้นให้ดูเลยผมว่า <laughs> ตายไปกี่ตัว แล้วโยนเหมือนโยนจะสัตว์อะ ไหนไหมเห็นไหมมันจะตีช้ากว่า แนววีมาก ใช้คลิกสองปุ๊บก็จะตีเร็วแบบ ขึ้นนิดนึง แต่ผมไม่ค่อย slow โดนนะจริงเวลาผมเล่นไอ Allain เนี่ย ผมไม่เคย slow โดนจริงๆเลย โอเคแล้วก็ถอยมาเคลียร์คลิปก่อนนะครับผม ใจเย็นนะผมจะรีบผม ซึ่งตัวเมื่อกี้อ่ะถ้าเอาจริงเท่าเทียบกับ skill อ่ะก็คือโตโร่ใน RoV เลย แต่ผมไม่รู้ว่า skill 2ของมันลด damage ป่ะนะ เพราะ โตโร่มันเป็นแท้งอันนี้ก็แท้งแหละ แต่ว่ามันกึ่ง tank กึ่ง damage อ่ะ เนี่ยเหมือนว่าล่ะ ใครที่เคยเจอโตโร่ผม ให้นึกถึงมันไว้เลยเวลาเจอเจ้าตัวนี้ผม ก็คือ skill เหมือนกันเด๊ะ แต่ว่าตัวละครเนี้ยผมก็สู้ไม่ได้ผมเพราะว่าไม่รู้ skill มันจริงๆว่าตัวมันเป็นยังไง แต่ในนี้มันชื่ออะไรนะ ไลนาโพ ไลโพปาแปรชื่ออะไรวะ โอ้โห flicker สุดเกิน flicker แล้ว แต่ผมเวลเขาเวลเยอะกว่าผมอ่ะเพราะเขาเคลียร์ creep ผมไม่ได้เคลียร์เลย เคลียร์ไม่กี่ตัว โอเคผมก็ใช้ skill เคลียร์ creep ต่อแล้วกัน ปุ๊บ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 เจ็บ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 
An ally has been slain.
โอ้ ลด damage ด้วยหรือเปล่าใช่ไหม บอกขออีกที
An enemy has been slain.
เหมือนโตโร่ใน RoV ได้เลย มาลด damage ด้วย ต่อไป Critical Boost ASD ผมไม่รู้อะผมจัดเซตมั่วแบบอะไรคือ Critical ก็คือเอาออกครับผมเพราะว่า มันจะเหมือนฮาเลนนะผมเอาเห็นพวกเอ้ยเป็นเวล4แล้วถอย ถอยก่อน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  เราต้องถอยนะผมโอเคแต่มีคนมาช่วยเติมแล้วอันนี้น่าจะเป็นเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นคิวเลน โอเคผมว่าผมตาย โอ้ มาแล้ว Starburst ตีผิดทาง ตายจริงเลยเมื่อกี้ Starburst ตีผิดทาง เนี่ยผมก็จะประมาณนี้แหละคือมันก็ ถามว่ามันไม่เอาจริงนะผมไม่ค่อยคุ้นเคยเลยอะผมคุ้นเคยแบบอาเรนาวีมากกว่าที่แบบมันจะตีแบบฟุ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 บเพื่อรัว ผมไม่รู้ว่า HOK เขาปรับสมดุลหรือว่าอะไรนะ แต่ว่านั่นไม่ได้คิวแล้วเพราะผมจะไม่อยากไม่สู้กับเขามากเพราะว่าเขามีคิวเขามีอะไรเงี้ยเขารวยกว่าผม ถ้าผมสู้ตรงๆกับเขาคือผมตายเดี๋ยวนะดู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 จะเข้ามาเอาเดี๋ยวผมเดี๋ยวป้อมเนี่ย แพลตินัมแล้วด้วยผม rank Plat แล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องเจอ เริ่มเป็นคนแล้วแบบ แรกๆ rank Gold เนี่ยจะเป็น bot เลยเงี้ย เนี่ยจะเริ่มเจอคนแล้วผมคือเขาจะ กล้าเล่นแบบกว่าเดิมอะ แล้วก็อาเตียเลยนะผมสามารถเคลื่อนที่ได้นะครับผม ไอคิว หาเงินหาเงินหาเงินด่ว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 นเลยหาเงินด่วนเลย เดี๋ยวคนผมเคยลองแบบออกแบบคือเอาจริงผมอ่านไม่กี่ไม่ออกนะแต่ผมพยายามหาคำว่า attack speed นะผม ก็คือความเร็วในการโจมตีนะผม ลองหาดูผมรู้สึกว่าออกมาไม่ค่อยคุ้มเลยอะ อะไรออก attack speed อะ เดี๋ยวพวก มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเลยเบ้
An ally has been slain. An enemy has been slain.
หัวก็จ้า เอาเดี๋ยวพวกเอาเลย โอ้โอ้ ตายซะ
An enemy.
เหมือนแบบเอามาแท้งส่วนใหญ่อะ ผมชอบ damage แบบจัดๆมากกว่าเลนนะ แล้วประเด็นก็คือ RV HOK เนี่ยมันไม่มีภาษาไทยแต่ว่าได้ข่าวว่ามันจะเข้าไทย แต่ยังไม่รู้เลยว่าตอนไหน ก็อยากลองเล่นเหมือนกันนะ HOK ในแบบภาษาไทยเลยเพราะจะได้รู้แบบออกของนี้ของนี้เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ความสามารถมันคืออะไร แต่ตอนนี้ผมว่าผมน่าจะตาย มา อุ้ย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  โอ้ยพี่กระดาษเบ็ดแรงเกินพี่กระดาษเบ็ดแรงเกินแต่ผมแรงกว่าว่ะ เออผมว่า น่าจะสู้ไหวอยู่แล้ว โอเคไม่ไหวแล้วเพื่อนมันมา โอ้โอ้โอ้ผมตายตายอึ๊บอึ๊บโอเคเขาว่าว เขา skill ว่าว เมื่อกี้ถ้าเขาแบบโดนผมเต็มๆเมื่อกี้คือยังไงก็ตายแล้วผลว่าเขาจะมาเอาผมขาป้อมเลยฮะ มาเขามา ไม่ตายอยู่ ผมไม่รู้ว่าบอทหรืออะไรนะแต่ว่าก็ดูกล้าเรียบสุดๆเลยนะ มาเอาผมในคาป้อมเลยอะแล้วผมยังไม่สกิดป้อมเขาเลย เขาสกิดป้อมผมแบบจะได้อยู่แล้วผมว่าขอลองเสี่ยงเลยดีกว่าเสี่ยงตีป้อม ถ้าตายก็คือว่าเป็นความโง่ของผมเองที่ผมไม่เอากลับบ้าน เลือดก็อย่างน้อยอยากจะตีป้อมเขาอะไรอย่างเงี้ย เอาละรีบตีเลย โอ้ไม่ไหวไม่ได้ตีไม่ได้ตีไม่ได้ โอ้เจพี่เจพี่ โอ้โหสกิดได้แค่เนี้ย ป้อมอะ
Enemy has been slain.
ว้าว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 เยอะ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  เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขาป้อมผมจะเฮ้ยล็อก โอ้ยเอาโหกระโดดเกาะหัวเลย เอ้ย โอเค
Hey.
เออ triple kill
Triple kill.
critical นี่แหละของดีสำหรับอาเลน ถ้าอาเลนใน HOK มันมี skill แบบทุกอย่างแบบคือ 100% เลยเป็นของ RV นะ very good เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเล่น Butterfly ให้ผมใน HOK นะครับผม ก็หมดคอนเทนต์แล้วไม่รู้จะคิดคอนเทนต์อะไรดี ใครนึกคอนเทนต์อะไรได้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม เพราะผมไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้ว หลังจากลง Butterfly ปุ๊บผมไม่รู้จะนึกอะไรต่อแล้ว ไหมครับก็กลัวคอนเทนต์มันจะตัน
Team has destroyed a turret.
มามามาเข้ามาเข้ามาเอ้ยผมว่าไม่เอาดีกว่า ปิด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 เอาหาเงินหาเงิน โอเคต่อไปอันนี้มันผมไม่รู้มันคืออะไรผม บอกแล้วผมจัดมุมมั่วผมยังไม่รู้เลยว่าไออันนี้มันไว้ทำอะไร แต่ว่าไม่น่า เพราะมันจะเสี่ยงไปอันนี้คือถ้าจะไม่ผิดเหมือนตัวนั้นมันคือ อาญามั้ง แล้วผมเพื่อนผมเข้าไปสุดด้วยไง
Been slain.
อ่ะ อันนี้คือแกร็กครับผม ขอบคุณสำหรับคิว โอ้สกอร์ดีกว่าเยอะสกอร์ที่ ก่อนตอนนั้นที่เล่นเยอะเลยอ่ะ ไอตอนนั้นคือแบบล้อจัดๆอ่ะ เพราะแบบฆ่าใครไม่ได้ไม่พอยังจะแจกแบบ โอ้โห ตีป้อมไม่ได้
Has been slain.
ผมว่าตีป้อมไม่ได้ นี่ผมให้แกร็กดีกว่าในเกมนี้มันชื่ออะไรวะ
Your team has destroyed a turret.
ว้าว ไปละเยอะเกินเยอะเกิน โอ้จะตายจะตายจะตายของแท้จะตายของแท้ถอยถอยถอยเลย ไอตัวเมื่อกี้มันคือยอนผสมลาวิล คือ ละมันเป็นยอนนะแต่ว่า skill เหมือนลาวิลแบบสุดๆเลย ไปกับบัตรไปว่า ไม่ลองไม่รู้ มาเอาบ้านไปไหม กระโดดหลบเลย เพราะว่าผมไหวปะผมไหวผมไหว อันนี้คืออาญาครับผมอาญาในอาได้แค่โอเค ปั๊บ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  จึ๊บ ต่อไป BA อะไรเนี่ย BS Stick Pale ผมไม่รู้มันคืออะไรแต่ละอย่างที่ผมจะออกเนี่ย ออกไม่รู้บัวตัวหมดอะ ไม่รู้ว่าไหนคืออันไหนอะไรคืออะไรครับผมใครที่เล่นโอเคแล้วพออ่านอังกฤษออกแล้วรู้ว่าไออุปกรณ์ชิ้นนี้มันคืออะไรก็มา คอมเมนต์บอกกันได้อ่ะ SQ เลย SQ ชื่อ คือเพื่อนผมมันใช้คำว่า SQ ชื่อผมเวลาฆ่าใครได้ คือมันเป็น SQ ภาษาญี่ปุ่นมั้ง แต่ว่าเป็นการที่เรียกที่ผมรู้สึกว่าหงุดหงิดมากเพราะว่า มันจะไว้เรียกตอนที่โดนฆ่าด้วย XQ ไง แล้วผมนึกถึงกับเพื่อนผมเวลาผมโดน XQ ตายมันก็จะพูดคำนี้แล้วมันทำให้ผมหลอนหูสุดๆเลยครับคำว่า SQ ชื่อ ว้าย ครับเจ๊ เจ๊ครับเจ๊ ว่าไอ้นี่มันตามนี่หว่าไอ้หุ่นยนต์ ถ้าจริงเอา Overlord เลยนะอันนี้คือ Dark Slayer ผมแต่ว่าในเกมมันเรียกว่า Overlord Overlord ใน ท่านอาร์ไอ้ท่านไอ โอ้ผมว่าผมตายวะ โอ้โดนล็อกยับยับเลย โอ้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 ผมตายเรียบร้อย ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรผมลองกดมั่วๆไปก่อน Controller Basic Attack เอ๊ะเดี๋ยว เอ้ากระโดดเกาะหัวเพื่อนได้ดีหว่า ก่อนแล้วก็อาเลนที่ว่าก็ควรกระโดดเกาะหัวเพื่อนได้ดิ นี่ no target เจ็บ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  ผมไม่รู้อันไหนมันคือปิดโจมตีปกติขาดเคลื่อนที่ โอ้ยแรง แรงเวอร์ โอ้โห ตายตาย เอ็กคิวสิตัวหนึ่ง <laughs> เจเจ เจครับเจครับ ค่อยๆทีละตัวครับ
An ally has been slain.
ว่าผมถอยดีกว่า ไอตัวมหาเทพนี่มาผม ต่อไปอันนี้ดูก็รู้ว่าคืออะไรดาบฟ้านั่นเองครับผมในดาบฟ้าความสามารถพิเศษของมันก็คือลด damage ไปถึง 40% เลย ก็คนเล่น RV ก็รู้อยู่แล้วว่าดาบฟ้าความสามารถมันคืออะไร เพราะฉะนั้น ก็ถือว่า RV ก็เพชรโอเคเหมือนกัน <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น RV คือเกมจีนนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ทุกตัวละครมาจาก HOK หมดเลย และ HOK มีต้นกำเนิดมาจากจีนก็เกมแม่นะ คือเอาง่ายคือทุกอย่างแทบมาจาก HOK อ่ะ RV อ่ะ ผมก็ไม่ได้บ่นอะไรหรอก เพราะว่าก็ได้ข่าวว่าคนที่ทำตัวละครอะไรเงี้ยเขาหมดสัญญาแล้ว ก็เลยเหมือนว่า ตอนนี้ RV ไม่มีคนนั่นให้ คนทำตัวละครให้ผมก็เลยโอเคก็เข้าใจเขาอยู่แหละ
An ally
ก็ตาย
Just a normal day
แล้วก็เอาตัวบัตรมาได้หนึ่งตัวแล้ว
Rampage.
อ้าว
Shut down. Enemy double kill.
โอ้โห เจ๊เก็บหมดอะ เพราะว่าผมเห็นว่าเล่นเยอะอยู่นะ ไอตัวเนี้ย โอเค ถือว่าไฟตรงกลางผมว่าเราต้องเก็บ ไอ ผมเรียกว่าอะไรเดี๋ยวจะ เรียกชื่อไงมันอ่านง่ายๆดีเนี่ย ชื่อมันอ่านยากมาก โอ้เดี๋ยว น่ารักใส่ตามองก็แป๊บเดียวเว้ยเกือบตาย แต่รู้ไหม HOK ไม่มีไอเทมล้างหรือไอเทมเปิด map ทั้งนั้น เพราะว่าเขาต้องการความสมส่วนนะผม ใช่เขาสมส่วนนะผม ถึงแม้จะแอบตัวละครแบบน่าเกลียดก็ตาม 14 kill ผมว่าผม ไม่น่าเอมเอ้ยผมเอมดิ จบบ้านแน่นะเอาจริง แต่ว่า creep ผมต้องไปทำ creep บนก่อนว่ะ ก็จะได้มี creep หลายทางช่วยกันดันนะผม แล้วเหมือนว่าฝั่งเขาจะเกิดหนึ่งตัวผมที่มันเป็น skill ของโซโล่ กำลังจะเกิดนะครับผม อ๋อไม่ผิดเหมือนอันสองอันในสักอันหนึ่งอ่ะมันอันนี้เป็นบัตรซอสก็คือดูดเลือด มาได้ดาบฟ้าละลด damage ไป 40% ไม่รู้ว่าลด 40% เหมือนใน RV จริงป่ะนะ แต่ผมไม่รู้ I don't care ผมตีป้อม โอเคจบ <laughs> I don't care ผมตีป้อมอย่างเดียว ใช่แล้วดูด้วยว่าตอนนี้ จะ MVP หรือไม่ เสียดาย HOK เสียดาย HOK หนึ่งนะ ไม่สามารถไปยืนแอคหน้าป้อมได้เพราะว่าหัดตีป้อมแต่แล้วคือแบบไม่แบบ หน่วงนิดนึงอ่ะ คือจบแล้วคือมันจะแบบเข้า cutscene เลยก็คือแบบ cutscene ป้อมแตก Legendary โอเค MVP ตามเช่นเคย ก็ถือว่าเป็นไงสำหรับตัวละครอาเลน ถ้าจะเปรียบเทียบระหว่าง ROV กับ HOK คิดว่าอาเลนแบบไหนโหดสุดผมว่า ใน ROV ดีกว่าผมสำหรับผม เพราะว่าตัวมัน จะว่าไงดีอะ คือ ตัวละครที่แบบมันด้วยความคุ้นเคยชินตัวละครผม แต่ว่าถ้าถามว่ามันโหดไหม มันก็โหดนะผม แต่ว่ามันก็ไม่โหดเท่าอาเลนใน ROV นะผมนั้นขอตัวลาไปก่อนนะผม ก็ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม